สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ครับ สงกรานต์ปีนี้อาจจะแปลกหน่อยนะครับ ที่เราได้อยู่บ้าน แต่ว่าดีนะครับ ได้อยู่บ้านได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ได้ทำความสะอาดบ้าน ได้อยู่กับพระได้สวดมนต์ ขอคุณพระทุกพระองค์ได้โปรดประทานพรให้พวกเราคนไทยทุกคนจงพ้นจากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อะไรจะมาเบียดเบียนเราก็ขอให้หยุดสักทีนะครับ ขอให้จากนี้เป็นต้นไปเรามีแต่สติ ขอให้พระประทานสติให้เรา เต็มร้อยเลยนะครับ ในการที่เราจะเดินทุกๆก้าวต่อไป ทำให้เรามีสติในการจะคิดในการจะทำอะไร ขอให้เราคิดบวก ขอให้ ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายและใจและเข้าใจในในสภาวะที่เราเป็นอยู่ เรากำลังจะก้าวผ่านแล้วครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจในสติของตัวเอง มั่นใจในการทำดีของตัวเอง รักตัวเอง รักคนของเรา รักครอบครัวเรา รักประเทศเรา รักแผ่นดินของเรา และขอให้คุณพระคุณเจ้าประทานพรให้กับคนไทยทุกคนจงโปรดจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้เบิร์ดมี ดอกไม้ มาอวยพรพวกเราด้วยนะครับก่อนอื่นขอ กราบอวยพรท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ ป่าแม่เบิร์ดด้วย แล้วก็พี่ๆเบิร์ดด้วยทุกคนนะครับ แล้วก็ ที่ไม่พูดถึงได้เลยเบิร์ดขอเบิร์ดขอเบิร์ดขอรดน้ำดำหัวกับ แพทย์พยาบาลและบุคลากร ที่เกี่ยวกับแพทย์ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะคุณหมอจนถึงคนเข็น คนเข็นรถเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้รับสติ ได้รับประสบการณ์ที่ดีมาสอนเราเก็บไว้ในวันวันนี้และไปใช้ในวันพรุ่งนี้ ขอให้นักรบของเราทุกคนจงปลอดภัย คนที่ยังไม่ติดเชื้อก็ขอให้ไม่ติด คนที่ติดอยู่ก็ขอให้หาย คนที่ ยังไม่รู้จะเป็นอะไรก็ขอให้เป็นอะไรไม่ต้องติดนะครับ ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจงประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลประเทศชาติให้กลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง และเราคงจะได้เจอกันนะครับเร็วๆนี้ครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ไทยครับ วันสงกรานต์ครับ